เทศกาลแห่เทียนพรรษา เป็นประเพณีสำคัญของชาวพุทธในประเทศไทย จัดขึ้นในช่วงวันเข้าพรรษา แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ซึ่งเป็นช่วงที่พระภิกษุต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดตลอด สาม เดือนในฤดูฝน มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้พระสงฆ์ใช้เป็นแสงสว่างในการศึกษาและปฏิบัติธรรม แสดงศรัทธาและความสามัคคีของชุมชน เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมไทยที่ผสมผสานทั้งศาสนาและศิลปะ โดยจะมีการหล่อเทียนพรรษา ขนาดใหญ่ ตกแต่งอย่างงดงามด้วยลวดลายไทย หรือเรื่องพุทธประวัติ จะมีขบวนแห่ประกอบด้วย นางรำ ดนตรีพื้นบ้าน รถเทียนตกแต่งอย่างวิจิตร ความสำคัญเพื่อเป็นโอกาสแห่งบุญ ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ เรียนรู้ประเพณีไทย กระตุ้นการท่องเที่ยวในท้องถิ่นนั้น
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก ได้กำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าว ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในอำเภอทับสแก สถาบันการศึกษา และก่อนถึงวันงานภายในบริเวณของศูนย์วัฒนธรรมอำเภอทับสแก ก็มีการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆ เช่นจุดหล่อเทียนพรรษา ฉากหลังที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของเมืองทับสแก เบ้าหล่อเทียน เทียนไข อุปกรณ์เทเทียนถูกจัดวาง เช่นเดียวกันภายในอาคารศูนย์วัฒนธรรม มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับพระสงฆ์ในพิธีสมโภชเทียนพรรษา อาสนะสงฆ์ ทางด้านหน้าอาคารศูนย์วัฒนธรรม ได้จัดเตรียมเวที ฉากหลังเพื่อใช้ในพิธีเปิดงาน และจัดการแสดงจากหน่วยงานต่างๆ มีการจัดตั้งซุ้มอาหาร ซึ่งเป็นของดีและแหล่งท่องเที่ยวจากทุกตำบลและเทศบาล ทุกคนตั้งใจกันมากอย่างสุดฝีมือ เพื่อให้งานดังกล่าวสวยงาม เป็นไปตามวัตถุประสงค์
วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันนัดหมายในเวลา สิบหกนาฬิกา บรรยากาศกำลังสบาย ขบวนต่างๆ ตั้งขบวนที่จุดเริ่มต้น โดยเริ่มจากรถตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรทับสแก ที่มีสัญญาณไฟ นำขบวน และต่อด้วยขบวนสิงโตพร้อมดนตรีเชิดสิงโต จากมูลนิธิสว่างรุ่งเรืองธรรมสถาน เป็นการกระตุ้นอารมณ์ให้ได้คึกคัก และต่อด้วยขบวนสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก โดยการนำของท่านอวยพรคีรีวิเชียร ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก และคณะกรรมการสภา ขบวนสาวงามจากกลุ่มมณีเมขลา ขบวนดุริยางค์โรงเรียนทับสแกวิทยา ซึ่งนำคณะครู อาจารย์ ตลอดจนนักเรียนโรงเรียนทับสแกวิทยา ขบวนจากโรงเรียนอนุบาลทับสแก ขบวนจากโรงเรียนอรุณวิทยา
นา
ขบวนจากโรงเรียนสหมิตรวิทยาคม
ตลอดไปจนศึกษาหาความรู้กับพระภิกษุ ซึ่ง
และต่อด้วยขบวนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือองค์การบริหารส่วนตำบลนาหูกวาง องค์การบริหารส่วนตำบลแสงอรุณ เทศบาลตำบลทับสแก องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง องค์การบริหารส่วนตำบลทับสแก องค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน และสิ้นสุดที่ขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง ซึ่งทุกขบวนมุ่งหน้าสู่ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอทับสแก
เมื่อทุกขบวนมาถึงบริเวณงาน ซึ่งคราคร่ำไปด้วยฝูงชนมากมาย บางก็เข้ารับอาหารข้าวไข่เจียว ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นผู้สนับสนุน บางก็ถ่ายภาพที่ระลึกของหน่วยงานต่างๆ กับรถเทียนพรรษาที่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรการตา
ระวังนะครับพอพวงมาลัย
จนในเวลา สิบแปด นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาพิธีสงฆ์ได้ประกอบพิธีสมโภชเทียนพรรษา โดยได้รับเกียรติจากวัฒนธรรมจังหวัด ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด นายอำเภอทับสแก ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เริ่มจากท่านกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระสงฆ์จากอารามต่างๆจำนวนเก้ารูปเก้าวัด ประกอบพิธีสมาทานศีล สวดเจริญพระพุทธมนต์
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มังสรณังคัจฉามิ
สังฆังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิ วาติตังอาปฏิวัติยังสมณเณ
จากนั้นผู้ร่วมพิธีถวายเครื่องไทยธรรม และถวายปัจจัยแก่พระสงฆ์ ต่อด้วยพระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำ และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธี
อริยะมงคลอุดมผลโภคทรัพย์ลาภเนื้อโลภะธาตุนานับน้ำมั่งน้ำมีน้ำมีเงินทองไหลมาเทมา ความเจ็บก็จะได้มาใกล้ความร้ายก็จะได้มีจงประสิทธิ ความเจ็บก็จะได้มาใกล้ความร้ายก็จะได้มีจงประสิทธิ ประหยัดหน่อยตอนนี้ฝนไม่ตก
ในช่วงพิธีเปิดงาน การแห่เทียนพรรษาอำเภอทับสแก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวทีหน้าอาคารศูนย์วัฒนธรรม พิธีเปิดงาน นางอวยพรคีรีวิเชียร ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก ในฐานะประธานจัดงาน ได้กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดงานแห่เทียนพรรษาอำเภอทับสแก
รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานแห่เทียนพรรษาอำเภอทับสแก พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ด้วยสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก เล็งเห็นถึงคุณค่าและพลังของวัฒนธรรมท้องถิ่น ในการหล่อหลอม จิตใจผู้คน
จากนั้นนางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สภาวัฒนธรรม
กล่าวเปิดงานสมโภชเทียนพรรษาอำเภอทับสแกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านนายอำเภอทับสแก ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก คณะกรรมการท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการจัดงานและท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ ดิฉันนางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการเปิดงานแห่เทียนพรรษาของอำเภอทับสแกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ประแล้วดิฉันขอเปิดงานแห่เทียนพรรษาอำเภอทับสแก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ค่ะ
หลังจากกล่าวจบ
เอาพิธีเปิดงานแล้ว
เสียงโห่ที่เป็นสัญลักษณ์การเปิดงานก็
หนึ่งสองไป
โอ
เริ่มดังขึ้น
้
พร้อมกับกลองยาวของโรงเรียนอนุบาลทับสแก
ยโอ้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 ย
จากนั้นเป็นการมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานตลอดจนสถาบันการศึกษาที่ให้การสนับสนุนและจัดรถเข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษา และต่อด้วยประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
วันนี้ดิฉันเองรู้สึกปลาบปลื้ม ยินดีมากที่ได้มาเป็นประธานในการจัดงานแห่เทียนพรรษาของอำเภอทับสแกอีกครั้งหนึ่ง ใน ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาตัวดิฉันเองขอเรียนว่า ได้รับความรักความเมตตากับทุกๆท่าน แล้วก็มีหน่วยงานที่ช่วยเหลือมาตลอด ในโอกาสนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้พวกเราทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาแล้วเราจะผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ ตอนนี้ไปด้วยกันในอนาคตบ้านเราจะต้องเจริญรุ่งเรืองมั่นคงแข็งแรงถาวรแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สำหรับคุณอวยพรคีรีวิเชียรนะฮะในความ
สัมผัสเลยครับกล้องภาพนะครับเตรียมตัว
จบแล้วเป็นการมอบเทียนพรรษา
ขอเสียงปรบมือสำหรับตำบลเขาล้าน
ที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ให้แก่ตำบลที่พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพ
รับช่วงต่อแล้วนะฮะ
ในการจัดงานครั้งต่อไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
นี่นะ ท่าน รับไหมเนี่ยที่ผมพูดประกาศเนี่ยท่านมองงงๆอยู่
นั่นคือ ตำบลเขาล้าน
อะไร
ซึ่งนายสะอาดอนุกูลประชา
เดี๋ยวบอกความรู้สึกนิดนึงท่านกำนันหรือว่าท่านนายกก็ได้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้านได้กล่าวความรู้สึก
เขาล้าน
พร้อมที่จะรับเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป
การพอที่จะจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาของอำเภอทับสแกได้ เขาล้านก็ยินดีนะครับท่าน ผมเป็นตัวแทนเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้านนะครับแล้วก็ท่านกำนัน ประดุกศักดิ์อินทั่วนะครับก็ยินดีนะครับที่จะรับช่วงต่อ ในปีหน้านะครับที่จะจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาให้กับตำบล ให้กับอำเภอทับสแกเป็นอย่างดียิ่งครับครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับด้วยความภาคภูมิใจ
หลังจากที่พิธีเปิดงานสมโภชเทียนพรรษาผ่านไป ก็เป็นช่วงของการแสดงทางวัฒนธรรมจากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆก็เริ่มขึ้น
ว่าปีต่อๆไป
โดยมีอาจารย์สุรสิทธิ์เปียสัง
ใครจะเป็นเจ้าภาพงานในวันแห่เทียนพรรษานี้
และอาจารย์อรัญญานุ่มวงศ์
ปรากฏว่าคนอันดับสองเขาแจ้งมาก่อนเลยอย่าให้จับเลย
ทำหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการ ซึ่งการแสดงประกอบด้วย
แดงแดงแ
การแสดงโหมโรงกลองยาวจากโรงเรียนอนุบาลทับสแก
แดงแจ๋แดงแจ๊ หน้าดูแลไอ้หนูหน้าแดง ดูแลไอ้หนูหน้าแดงไอ้หนูหน้าแดงหน้าดูหน้าดูตาลา
การแสดงเสิงกะโปจากโรงเรียนสหมิตรวิทยาคม
เออเออ
การแสดงสาวทอผ้าไหม จากโรงเรียนวัดนาล้อม การแสดงฟ้อนแม่ระมิง จากกลุ่มมณีเมขลา
มะลิซ้อนดอกผู้ ระหง เอื้องพึ่งเอื้องสะ บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางหนาว จางแดงตายเฮ
การแสดงโขนตอนหนุมานจับนางสุวรรณมัจฉาจากโรงเรียนทับสแกวิทยา การแสดงแผ่นดินทองแผ่นดินไทยจากโรงเรียนบ้านมะเดื่อทอง การแสดงร่มพกาการจากกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การแสดงโขนตอนยกรบจากโรงเรียนอรุณวิทยา และปิดท้ายด้วยการแสดงกลองยาวร่วมบุญจากกลุ่มสตรีร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยหรือกลุ่มสตรีเขาล้านนั่นเอง
แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นทุนบุญนุนอุ่นใจ แม้งานจะอยู่ไกลไกลไม่หวั่นไหวพวกเราช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย รายรำของเรา
จบแล้วเป็นการถ่ายภาพที่ระลึกกับคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ
จะเห็นได้ว่างานแห่เทียนพรรษาอำเภอทับสแกถึงจะไม่ยิ่งใหญ่เทียบเท่างานระดับชาติ แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความสมัครสมานสามัคคี ของชุมชนทุกตำบลในอำเภอทับสแก ที่ดำเนินงานมากว่า ห้าสิบ ปี พร้อมในการอนุรักษ์สืบสานซึ่งวัฒนธรรมประเพณีไทยที่มีมานมนานให้คงอยู่ตลอดไป โดยมีสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแกเป็นแม่งานหลัก ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เทศบาลตำบลทับสแก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกตำบล ตลอดจนสถาบันการศึกษา ที่มีส่วนผลักดันให้งานนี้ก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังศรัทธา ในนามของสภาวัฒนธรรมอำเภอทับสแก ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยใจจริง
หนึ่งปีหนึ่งครั้งที่เรารอคอย ขอบบุญที่ลอยงามดังใจแท้ ศรัทธาผู้พันไม่เคยพันแปรวัฒนธรรมแท้จากใจชาวไทย